สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนนะคะมาหมักปุ๋ยคอกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาหมักปุ๋ยคอกกันนะ วันนี้จะขอมาอัปเดตนะคะ ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยน้ำนะคะ ที่ต่ายทำจากปลีกล้วยแล้วก็หน่อกล้วยค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อ้าวนี่นะคะ เป็นปุ๋ยหมักปลีกล้วยหน่อกล้วยนะคะ แล้วต่ายก็ใส่ EM ลงไปด้วยเพื่อให้เกิดกระบวนการหมักนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ ปฏิกิริยาที่ผิวหน้าของเขานะคะ ก็จะมีเป็นแบบเนี้ยค่ะ ฟองๆนะคะเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ เหมือนเป็นเยื่อบางๆเกิดขึ้นนะคะ ทุกคน จิ้มไปก็แตกอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้เนาะ ครบ 14 วันแล้วนะคะ เราสามารถที่จะตักไปใช้ได้นะคะ แล้วก็เวลาการรดเนี่ย เราไม่ได้ตักมาเพียวๆแล้วเอาไปรดนะคะ ต้องผสมกับน้ำเปล่าก่อนค่ะ นี่นะคะ ก็อัตราส่วนในการใช้นะคะ ตักมาครึ่งแก้ว ผสมกับน้ำประมาณ 10 ลิตรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ราดรดนะคะ สูตรนี้ใช้ดีมากๆเลยนะ ต่ายเคยใช้กับถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็แตงกวาค่ะ ปรากฏว่าได้ลูกดกเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ เราก็มาต่อกันนะคะ ที่ปุ๋ยคอกของเรานะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนนะคะมาหมักปุ๋ยคอกนะคะ มาทำปุ๋ยคอกหมักนั่นเองนะคะ โดยการใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ต่ายเคยหมักโดยการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โดยการใช้ EM นะคะ แล้วก็ใช้เป็นน้ำหมักต่างๆ วันนี้ต่ายจะใช้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ นี่ค่ะ ที่ครบอายุแล้วนะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวมีหลายแบบด้วยกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ต่ายใช้น้ำซาวข้าวแล้วก็น้ำตาลเพียง 2 อย่างนะคะ หมักครบ 21 วันค่ะ เราก็นำมาใช้ในการราดรดพืชผัก แล้วก็ใช้ในกระบวนการหมักปุ๋ยหมักดินต่างๆได้เลยค่ะ เตรียมปุ๋ยคอกมานะคะ จะเป็นขี้วัวขี้ควาย ขี้ไก่ขี้หมูได้หมดเลยนะ วันนี้ต่ายก็ใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวค่ะ เป็นแบบที่ยังไม่ผ่านการหมักนะคะ เราก็ เตรียมมาใส่ในกะละมังได้เลยนะคะ แล้วก็ต่ายจะเตรียมน้ำเปล่าเพื่อที่จะละลาย จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ เตรียมน้ำมาประมาณ 8 ลิตรนะคะ 1 บัวรดน้ำนะคะ ต่ายก็กะเอานะ ประมาณ 8-10 ลิตรค่ะทุกคน ต่ายก็จะเทจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไป อันนี้ก็คือ 1 ขวดนี้ต่ายได้มีการใช้ไปแล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยน้ำมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะ ต่ายจะเทไปประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ อีกสักนิดหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน คนให้เข้ากันแล้วก็นำมาเทที่ กะละมังปุ๋ยของเราได้เลยนะคะ รดเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวจะเติมไปอีกนิดนึงนะคะ ความชื้นยังไม่ได้เนาะ ใครที่ไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใครที่ ไม่ได้มี EM นะคะ ใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวได้เลยนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะทำง่ายที่สุดเลย ใช้น้ำซาวข้าวนะคะ ปริมาณ 1 ลิตร แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ พยายามเลือกน้ำตาลทรายที่เป็นแบบไม่ขัดสีนะคะ ที่ยังออกเป็นสีน้ำตาลอยู่แบบนั้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราทำการหมักความชื้นโอเคแล้วนะคะ เราก็หากระสอบนะคะ หรือว่าจะเป็นพลาสติกอะไรก็ได้นะคะ มาปิดไว้หมักไว้ 7 วันค่ะ จึงจะนำไปใช้ได้นะคะ หลายๆคนมีข้อสงสัยนะว่าทำไมจะต้องหมักปุ๋ยคอกนะคะ เพราะเราต้องการให้ปุ๋ยคอกนะคะ จากที่เป็นก้อนแข็งๆแบบนี้นะคะ ได้มีการย่อยสลายค่ะ เมื่อมีการย่อยสลายเกิดขึ้น พืชก็จะดึงธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยคอกไปใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต่ายจะพามาดูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกองปุ๋ยคอกแห้งนะคะ ที่อยู่ในกระสอบปุ๋ยนะคะ ต่ายเทออกมาเนาะ อาจจะมีเศษขาวๆเนี่ยค่ะ เป็นเศษกระสอบที่ตากแดดอยู่แล้วมันกรอบปนอยู่ด้วยนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักนะคะ ก็จะมีลักษณะแข็งๆแบบนี้ค่ะ ถึงตัวที่ไม่เป็นก้อนนะ ก็จะเป็นแบบนี้ แน่นอนว่าพืชยังไม่สามารถที่จะดึงเอาประโยชน์จากปุ๋ยคอกตัวนี้ไปใช้ได้ทันทีนะคะ เวลาเรานำปุ๋ยคอกแห้งไปใส่ในกระถางไปโรยรอบๆโคนต้นเนี่ย เขาก็จะย่อยสลายตัวเองก่อน เขาจะดึงไนโตรเจนที่อยู่ในดินมาย่อยสลายตัวเองนะคะ นั่นก็หมายความว่า พืชของเราก็จะขาดไนโตรเจนนั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวปุ๋ยคอกเนี่ยจะดึงไนโตรเจนมาย่อยสลายตัวมันก่อน ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรที่จะหมักปุ๋ยคอกก่อน เพื่อไม่ให้เกิดกระบวนการดึงไนโตรเจนในพืชออกมานะคะ รากพืชจะได้ดูดซึมการใช้งานได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพแล้วก็เอาไปใช้งานได้ทันทีนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกแห้งบางคนนะคะ ก็จะเป็นก้อนแข็งๆแบบนี้เลยค่ะ นี่แต่ฉีกให้ดูเลยเพราะว่ากระสอบตรงนี้เนี่ยเขาก็แบบเปื่อยหมดแล้วเนาะ นี่ค่ะ นี่โอ้โห แต่นำไปใช้งานไม่ได้เลยนะคะ แม้แต่กระทั่งการนำมาคลุกกับดิน เพื่อที่จะหมักดินหรือปรุงดินนะคะ ก็นำไปใช้งานไม่ได้ค่ะ ย่อยยากมากเลยนะคะ แต่ก็ต้องทำให้ตัวนี้เนี่ยย่อยสลายก่อนนะคะ โดยการเอาไปแช่ในน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าเอาไปแช่ในน้ำ EM ก่อน ให้ก้อนที่เป็นการจับตัวแข็งๆแบบเนี้ยได้มีการย่อยสลายลงมาก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยเอาไปปรุงดินหรือเอาไปใช้งานอย่างอื่นนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเพื่อนๆท่านไหนนะคะ มีปุ๋ยคอก เป็นก้อนแข็งๆแบบนี้นะคะ ก็ควรที่จะมาหมักก่อนนะ หมักปุ๋ยคอกก่อนนะคะ วิธีการหมักปุ๋ยคอก ตัวที่เป็นก้อนแข็งๆแบบนี้เนี่ย เอาน้ำใส่ในกะละมังผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกก้อนแบบนี้ลงไปแช่ได้เลยนะคะ ก็จะช่วยให้เขาเกิดกระบวนการย่อยสลายได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือถ้าจะนำมาหมักนะคะ ลักษณะนี้เหมือนที่ต่ายทำในกะละมังเหลืองแบบนี้นะคะ ก็ ขอให้แฉะกว่าเดิมนิดนึงนะคะ เพราะว่าในปุ๋ยคอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนค่อนข้างแข็งเลยนะคะ ก็เวลาเทน้ำที่เราผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวลงไปเนี่ยก็ขอให้เทเยอะกว่าเดิมสักหน่อยนะคะ ทุกคนก็ลองทำตามกันดูนะคะ วันนี้ต่ายก็มาสาธิตนะหลักๆเลยนะคะ ก็คือการหมักปุ๋ยคอกโดยการใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยต่ายก็จะใช้เป็นปุ๋ยคอกแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือ EM นะคะ วันนี้มาใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวชวนทุกคนมาทำปุ๋ยคอกหมักค่ะ เพื่อที่พืชจะได้ดึงประโยชน์ไปใช้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ดึงไปใช้ได้เร็วด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ